สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกๆท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง Somchat fishing Thailand ครับนักตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับวันนี้ EP ที่306ถึง307ครับหน้าอ่างเก็บน้ำดอกกายครับแถวเส้นมาทางอ่างเก็บน้ำ ซอย2นะครับผมอ่างดอกกายวันนี้มาตกชิงหลิว3ระยะครับ45 54และ63ครับวันนี้น้ำขึ้นค่อนข้างเยอะครับผม ไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผม ช่วงเช้าๆจะใช้เหยื่อลำก่อนนะครับผมสายๆต้องมาดูกุ้งสดนะครับว่าจะมีหรือเปล่าครับใส่กระชังไว้5กระชังครับผมไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่าครับมาเจอนานาทีมงานครับของทาง น้าแม็กนะครับผมที่แนะนำหมายมาเดี๋ยวมาลุ้นกันเลยครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับคอยติดตามรับชมครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับ EP ที่306 307ครับผมหน้ากับน้ำดอกกายซอย2ครับคอยติดตามรับชมครับครับผมเดี๋ยวมา ตั้งระยะครับวันนี้ตก balance แต่นะครับผม2ตะขอนะครับผม ของเบ็ดตะขอพริกนะครับผม ซองละ99 บาทถึง100นะครับผมมีขายใน ช็อปของ TikTok นะครับผมของน้าชาติฟิชชิ่งครับใครสนใจ เข้าไป รับชมและกดใส่ตะกร้าได้เลยนะครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันยาวๆเลยครับผมว่าวันนี้จะเจออะไรบ้างครับผมคอยติดตามรับชมครับ
ก็ตกปลามาสักพักหนึ่งแล้วครับผมใน EP ที่306นะครับผมแถวอ่างดอกกายซอย2ครับ เป็นบ่อประปาของหมู่บ้านนะครับผม วันนี้โชคดีมาเจอกับนานาครับผมสวัสดีครับผมโอ้โห มาเป็นเพื่อนกันนะวันนี้จะหาบหรือจะแห่เดี๋ยวคอยติดตามรับชมครับผม ลงไปสักพักเพิ่งได้ปลาไซแว้นไปตัวหนึ่งครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงแล้วครับผมน่าจะเที่ยงกว่าๆครับผม ปลายังกินยากอยู่ครับมีแต่ไซส์เล็กๆครับผมใส่เหยื่อสดไม่ได้เลยครับปลานิลไซส์แว้นครับพอได้ไป 3-4 ตัวเองครับผม ปลาไม่ค่อยข้าวกินเลยครับผมลงหน้าดินไปอีก3ครั้งก็ยังเงียบอยู่เลยนะครับผมตอนนี้ฝนกำลังมาแล้วครับผม มาคอยลุ้นก็ยันเย็นครับผมว่าจะได้ตัวเพิ่มหรือเปล่านะครับคอยติดตามรับชมครับบรรยากาศดีมากครับฝนตกแล้วครับผมมาลุยกันต่อครับ โอ้ พอได้ตัวครับกลัวจะมาครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับใช้สวยแล้วครับ มาแล้วโอ้ มาแล้วครับ ผมจะได้ตัวครับผม ให้สวยๆครับ
ว้าว
โอ้ ปลาไซส์ครับ หอมกินเหรอ โอ้ปลา ดูปลาครับ ดูครับปลายังกินครับ ยังมีตัวครับยังมีตัวครับฝนตกแบบนี้ครับ ยังพอมีตัวอยู่ครับมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้เริ่มมามีตัวแล้วครับผม นี่สวยๆครับ อ้วนๆเลยครับ มันมีตัวครับ ไซส์นี้ก็ยังดีครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับมา มา กินพร้อมกันครับ โอ้ ครับผมโอ้ไซส์สวยๆครับ กินพร้อมกันครับ โอ้โหสุดยอดครับ ปลาเริ่มจะมาแล้วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ไซส์สวยแล้วครับตัวนี้ครับ ไซส์นี้ ครับผมโอ้ไซส์สวยๆครับ ขอพลิกนะครับผม ใช้กำลังปะทะเลยครับ ก่อนกลับบ้านครับผม ตอนนี้ก็มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้นะครับใน EP ที่306ครับหน้าอ่างเก็บน้ำดอกกายซอย2นะครับ เดี๋ยวตกอีกสักพักหนึ่งก็ทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านครับผม โอ้ มาแล้วครับผม ตัวส่งท้ายพอดีครับผม
Oh no!
โอเคครับวันนี้เท่านี้ครับ อันนี้เพียงพอ
ตอนนี้ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับใน EP ที่306หน้าอ่างเก็บน้ำดอกกายซอย2ครับวันนี้ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ก็มากินช่วงท้ายพอดีเหยื่อสดหมดครับผมก็เลยทยอยเก็บเบ็ดกลับบ้านวันนี้พอได้ตัวไปครับผมโอ้ไซส์แว้นๆครับผมปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับวันนี้ครับพอได้ตัวไปครับผมโอ้อันนี้ก็ถือว่าแห้วนะครับผมได้น้อยมากครับผม ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยครับกับน้าชาติฟิชชิ่งครับใน EP ที่306หน้าอ่างเก็บน้ำดอกกายพรุ่งนี้จะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ